สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยก็มีตัวอย่างของผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ แต่ที่แอดมินแปลกใจก็คือ เวลาที่มิจฉาชีพวิดีโอคอลกับ ผู้ชมท่านนี้นะคะ คือที่เราเข้าใจเนี่ยมิจฉาชีพก็จะไปเอาวิดีโอของเจ้าของรูปมาเปิดให้ดูใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เนี่ยรูปที่ถูกใช้นานๆนะคะ วิดีโอที่เปิดให้เหยื่อดูเนี่ยมันก็จะแบบเบลอใช่ไหมคะ ภาพจะไม่คมชัดนะคะ แต่ที่ผู้ชมท่านนี้ส่งมาให้เนี่ย ภาพแบบชัดเจนมากนะคะ อันนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอที่ทางเจ้าของรูปเนี่ยเพิ่งจะลงไม่นานนะคะ และรูปนี้นะคะดิฉันก็เคยแจ้งเตือนไปแล้วนะคะ ว่าเจ้าของรูปตัวจริงเนี่ยเขาชื่อเดวิดเป็นชาวเวียดนามนะ และเขาคนนี้เนี่ย ชอบผู้ชายด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มชายรักชายนะ เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรูปนี้ทักผู้ชมเข้าไปนะให้บล็อกเลยนะคะทีนี้เรามาพูดถึงวิดีโอกันนิดหนึ่งนะคะ พอแอดมินถามผู้ชมนะคะว่า เวลาที่มิจฉาชีพหรือสแกมเมอร์คุยกับเราเนี่ยคุยได้นานไหมนะคะ เพราะวิดีโอตัวนี้คือชัดเจนมากนะคะเขาบอกว่าคุยไม่นานนะแค่ทักทาย คำสองคำแล้วก็ปิดไปนะ อันนี้ก็แสดงว่ามีการไปโหลดเอาวิดีโอของเจ้าของรูปเนี่ยมาเปิดนะ อาจจะเป็น คลิปวิดีโอที่เจ้าของรูปแบบทักทาย แฟนคลับของเขานะคะเพราะคนนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ ให้ผู้ชมสังเกตง่ายๆก็คือถ้า ผู้ชายที่เรารู้จักออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีใจกับคุณเนี่ย เหมือนคู่รักทั่วไปนะคะอย่างตอนสมัยที่แอดมินกับสามีนะคะจีบกันใหม่ๆเนี่ย เราจะไม่ส่งข้อความอย่างเดียวนะ คือเขาจะต้องเปิดวิดีโอคอลคุยกับเราทุกวันอะ สมัยนั้นคือวันหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะคะ แต่แอดมินก็ไม่ได้ หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเปิดวิดีโอคอลวันละ 3-4 ชั่วโมงนะคะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ วันละครึ่งชั่วโมงต้องมีนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งแต่ข้อความเนี่ยมาหาคุณทุกวันนะพูดจาหวานๆนะคะใส่คุณนะคะ เหมือนอย่างกับว่าเป็นห่วงเรามาก แต่ไม่ยอมเปิดวิดีโอคอลหรือเปิดได้คือคุยได้ไม่นานอะหรือพยายามบ่ายเบี่ยงว่า ไม่สะดวกคุยนะคะแบบนั้นคือมิจฉาชีพหมดนะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วล่ะนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้บล็อกนะคะแล้วก็ไล่บล็อกทุกบัญชีที่พวกมันติดต่อเข้ามานะคะ แต่สำหรับคนที่แบบเผลอให้ที่อยู่ไปแล้วนะคะเพิ่งจะมารู้ตัวทีหลังเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำก็เหมือนกันนะคะ ก็คือบล็อกไปอย่างเดียวนะ ไม่ต้องไปแบบเสียดายนะคะเพราะมันเสียเวลานะ เนี่ยอย่างของผู้ชมท่านนี้ที่แจ้งเข้ามาก็คือ เขาก็เผลอให้ที่อยู่ไปนะหลังจากนั้นเนี่ยมิจฉาชีพก็จะอ้างนั่นแหละนะไม่ว่าจะส่งเงินหรือส่งกล่องพัสดุมาให้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี แก๊งพวกมันนี่แหละนะโทรเข้ามาโดยแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทขนส่งหรือเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ให้คุณจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่าภาษีค่าอะไรก็แล้วแต่ที่พวกมันกล่าวอ้างนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้บัญชีบุคคลให้พวกคุณเนี่ยโอนเงินเข้าไปนะแบบนั้นนะคือมิจฉาชีพหมดนะไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปค้นหาความจริงแล้วล่ะนะและยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือที่ว่าให้เราเนี่ยเปิดบัญชีผ่านแอปธนาคารที่เขาส่งมาให้นะคะ เห็นหลายๆคนชอบมาถามค่ะว่า ธนาคารนี้มีจริงไหมนะคะ หรือ สามารถทำธุรกรรมกับต่างประเทศได้ไหมนะคะ แอดมินบอกได้คำเดียวนะคะว่าปัจจุบันนะยังไม่มีธนาคารไหนที่สามารถที่จะเปิดบัญชีข้ามประเทศได้นะคะ เพราะมีกฎระเบียบอยู่นะคะเขาจะมีกฎหมายป้องกันฟอกเงินที่ให้ทุกธนาคารต้องปฏิบัติตามนะคะก่อนที่คุณจะเปิดบัญชีให้ใครเนี่ย จะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนนะคะและเจ้าหน้าที่แบงก์เนี่ย จะต้องมีการพูดคุยกับคุณนะคะ ขั้นตอนอันนั้นเราเรียกว่าขั้นตอนรู้จักตัวตนของลูกค้าหรือ KYC นะคะถ้าเกิดว่าธนาคารไหนไม่ทำขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ได้นะคะและไม่สามารถทำออนไลน์ได้นะอันนี้คือจุดสังเกตนะคะแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพคือมันทำได้หมดนะคะเพราะจุดประสงค์ของพวกมันก็คือ ต้องการที่จะหลอกเงินจากคุณเท่านั้นเองนะคะส่วน ขั้นตอนต่างๆที่พวกมันพูดมาก็คือมันแค่สร้างขึ้นมาเองนะคะหรือไม่ก็หลอกให้คุณเชื่อว่ามีเรื่องนี้จริงนะ โอเคค่ะอันนี้ก็ให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับผู้ชมที่ยังมีคำถาม เพิ่มเติมนะคะสามารถฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะหรือถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะคุณก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะคะ ตาม แล้วก็ติดต่อเข้ามาทางเพจของ ช่องอดีตสาวแบงค์ว่าไงนะโอเคค่ะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย